ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นการสะสมเกือบ 50 ปีที่มีการปรับกฎก่อนที่จะสั่งแบน Ground effect ในปี 1983 ส่วนหนึ่งมาจากความสามารถในการรีดน้ำของมันที่ดีจนเกินไปทว่าสิ่งที่ FIA ลืมนึกไป คือ Ground effect แฝงมาด้วยปัญหามากกว่าที่หลายคนคิดครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ Formula 1 ถือเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของวงการมอเตอร์สปอร์ต ทั้งการต่อสู้ของนักแข่งระดับแนวหน้า เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และการแข่งขันที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก แต่แม้ว่ากีฬานี้จะเพิ่งมา mass ในไทยได้ไม่นาน ซึ่งก็สวัสดีแฟนหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสำหรับแฟนหน้าเก่า กีฬานี้ดูจะขาดเสน่ห์ไปกว่าเมื่อก่อนมากไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่มีมากขึ้น หรือความปลอดภัยที่ดูสูงเกินความจำเป็น หนึ่งในตัวอย่างที่เราเห็นชัดที่สุดคือการแข่งขันที่เบลเยียมกลางปี 2025 ที่มีการเลื่อนแข่งออกไปเพียงเพราะความกังวลด้านสภาพอากาศ เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอาจบดบังวิสัยทัศน์จนไม่สามารถแข่งขันต่อได้ วิสัยทัศน์ที่มองไม่เห็น ความปลอดภัยที่ดูสูงเกินความจำเป็น และเสน่ห์ของการแข่งขันที่หายไป ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นการสะสมเกือบ 50 ปี ของสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Ground effect ครับ Ground effect หรือกฎ Ground effect ที่แฟน Formula 1 รู้จักกันดีเนี่ย จุดเริ่มต้นของมันต้องย้อนกลับไปกว่า 200 ปี หรือในปี 1797 นักฟิสิกส์ชาวอิตาเลียนโจวานนี่ เวนทูรีได้ตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับปรากฏการณ์เวนทูรีหรือ Venturi Effect ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายไว้ว่ายิ่งของไหลเช่นอากาศหรือน้ำไหลเข้าไปในจุดที่แคบลงเท่าไหร่ ความเร็วของอากาศก็จะมีมากขึ้น ในขณะที่แรงดันของอากาศก็จะลดลง หยุดฟิสิกส์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆครับ เหมือนกับเวลาที่เราเปิดสายยางรดน้ำต้นไม้ ถ้าหากว่าเราต้องการให้น้ำพุ่งออกมาเร็วขึ้นเท่าไหร่ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการบีบสายยางให้เล็กลง เพราะยิ่งเราลดพื้นที่ของน้ำลงเท่าไหร่ น้ำที่ไหลออกมาก็จะเร็วขึ้นเท่านั้น แม้ว่าปรากฏการณ์นี้จะมีมามากกว่า 200 ปีแล้ว แต่กว่าที่มันจะเข้ามาประยุกต์ใน F1 จริงๆ เนี่ยเขาปาเข้าไปปี 1978 หรืออีก 180 ปีต่อมา ในยุคนั้นทีม F1 เริ่มเอาความรู้ทางด้านแอโรไดนามิกมาใช้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างปีกหลังรถยนต์เพื่อเพิ่มการยึดเกาะบนถนน หรือการใช้พัดลมดูดอากาศเพื่อให้เข้าโค้งได้เร็วขึ้น ซึ่งทีมแรกที่นำหลักการเวนทูรีมาใช้คือทีม Lotus F1 ที่ได้สร้างรถ Lotus 78 ด้วยการลดช่องว่างระหว่างใต้ท้องรถกับถนนให้ได้มากที่สุด การทำแบบนี้ทำให้อากาศไหลเข้าไปใต้ท้องรถได้เร็วขึ้น และสร้างสภาวะแรงดันต่ำจนเกิดเป็น downforce มหาศาลทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะในปี 1978 โดยใต้ท้องรถนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Ground effect ครับแม้ว่าหลักการนี้จะดูดีจนน่าเหลือเชื่อ แต่ Ground effect ก็ไม่ได้ไปต่อ เพราะทาง FISA หรือสหพันธ์มอเตอร์สปอร์ตนานาชาติในช่วงเวลานั้นได้มีการปรับกฎก่อนที่จะสั่งแบน Ground effect ในปี 1983 โดยอ้างเหตุผลทางด้านความปลอดภัย เพราะแม้ว่า Ground effect จะมีส่วนช่วยทำให้การแข่งขันสนุกขึ้น แต่หลายทีมที่พยายามประยุกต์ใช้ Ground effect กับรถของพวกเขา ก็ต้องเผชิญกับปัญหา porpoising หรือการรถกระดกจาก downforce ที่มากเกินไปรวมถึง F1 ในยุคนั้นยังมีวัสดุที่ไม่แข็งแรงพอ ถ้าหากว่ามีเศษหินหรือน็อตหลุดเข้าไปในใต้ท้องรถ Ground effect จะใช้งานต่อไม่ได้ทันที ซึ่งความเสียหายนี้ได้ทำให้นักแข่งอย่างจิลส์วิลเนฟเสียชีวิตในสนาม รวมถึงอุบัติเหตุของปีปิเย่บิโลนี่ที่ทำให้เขาต้องแขวนพวงมาลัย ซึ่งถือเป็นการจบยุค Ground effect อย่างเป็นทางการทว่าเกือบ 40 ปีต่อมา ในที่สุดเทคโนโลยี Ground effect ก็ได้หวนคืนสู่ formula 1 อีกครั้ง โดยสหพันธ์ยานยนต์นานาชาติหรือ FIA ได้กำหนดให้นำ Ground effect กลับมาใช้ในกฎระเบียบใหม่สำหรับฤดูกาล 2022 โดยเป้าหมายหลักของพวกเขาคือการแก้ไขปัญหาอากาศแปรปรวนหรือ Dirty Air ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การแข่งขันในยุคนั้นน่าเบื่อย้อนกลับไปในกฎปี 2017 ครับ รถ F1 ในสมัยนั้นมีปัญหาเรื่อง Dirty Air เยอะมากเพราะด้วยตัวกฎที่เปิดโอกาสให้วิศวกรสามารถสร้างรถยนต์ที่มีความซับซ้อนทางอากาศพลศาสตร์สูง โดยเฉพาะการใช้เทคนิค outwash ซึ่งเป็นการรีดอากาศจากด้านหน้าไปด้านหลังตัวรถทว่าการทำแบบนี้ทำให้ตัวรถสร้าง Dirty Air มหาศาล ส่งผลให้รถ F1 มี race stability หรือความสามารถในการแข่งขันที่ลดลง เพราะว่าสามารถแซงกันได้ ด้วยเหตุนี้ทาง FIA จึงได้ออกกฎปี 2022 โดยลดปริมาณในการสร้าง outwash ลง และเปิดโอกาสให้วิศวกรกลับมาใช้ Ground effect อีกครั้ง ซึ่งจากการคำนวณผ่าน CFD ของพวกเขาพบว่ากฎใหม่ช่วยลด Dirty Air ได้มากถึง 29%และนอกจากจะช่วยให้รถสามารถแซงกันง่ายขึ้นแล้ว กฎใหม่ยังทำให้โครงสร้างของรถ formula 1 โดยรวมสวยขึ้น เปิดโอกาสให้แฟนหน้าใหม่เข้าถึงกีฬาประเภทนี้ง่ายขึ้นด้วยทว่าสิ่งที่ FIA ลืมนึกไป คือ Ground effect แฝงมาด้วยปัญหามากกว่าที่หลายคนคิดครับ ปัญหาแรกที่ทีมแข่งต้องเผชิญคือปัญหาเก่าอย่าง porpoising หรือการรถกระดกบนทางตรงอย่างรุนแรงย้อนกลับไปที่ปรากฏการณ์เวทูรี่ครับ เรารู้ว่าถ้าเราต้องการให้รถมี downforce มากที่สุด เราจำเป็นต้องลดช่องว่างระหว่างท้องรถกับถนนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเมื่อท้องรถสร้าง downforce มหาศาลตัวรถจะถูกกดลงไปเรื่อยๆ จนเกือบติดพื้นถนนและเมื่อถึงจุดๆหนึ่งช่องว่างที่แคบเกินไปจะทำให้อากาศใต้ท้องรถแตกตัวหรือ air separation ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะทำให้ downforce ที่สร้างมาหายไป และทำให้รถดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้ง ก่อนที่รถจะสร้าง downforce ใหม่และดีดตัววนซ้ำไปเรื่อยๆจนเปิดเป็นการรถกระดกนั่นเองครับแม้ว่าปัญหานี้จะแก้ไขได้แล้วหลังจากที่ FIA ออกกฎจำกัดความสูงของรถยนต์แต่อีกปัญหาใหญ่ที่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้เร็วๆนี้ คือความสามารถในการแข่งขันตอนฝนตกที่ทำให้เสน่ห์ของ formula 1 หายไปด้วย ปัญหานี้ต้องย้อนกลับไปที่ปรากฏการณ์เวทูรี่อีกครั้งครับรถในยุค Ground effect จะเป็นนักออกแบบให้ใต้ท้องรถสร้าง downforce ให้ได้มากที่สุดทว่าการทำแบบนี้ทำให้รถดูดน้ำบนถนนขึ้นมา แล้วมันก็จะพ่นขึ้นไปข้างหลังเหมือนกับฟอกกี้ฉีดน้ำส่งผลให้รถคันหลังไม่สามารถแซงขึ้นมาได้นั่นเอง นอกจากปัญหาเรื่อง ground effect แล้ว อีกปัญหาที่ FIA เลือกที่อยู่การแข่งขันในช่วงฝนตกหนักมาจากความเสี่ยงในการใช้ยาง wet แม้ว่ายาง wet จะถูกออกแบบมาให้ใช้ในช่วงฝนตกหนักโดยเฉพาะ แต่สาเหตุที่มันไม่ได้ขึ้นมาเฉิดฉายใน formula 1 ช่วงนี้ ส่วนหนึ่งมาจากความสามารถในการรีดน้ำของมันที่ดีจนเกินไป ข้อมูลจากเพลลี่บอกกันแล้วว่ายาง wet สามารถรีดน้ำได้มากถึง 85 ลิตรต่อวินาที ซึ่งปริมาณน้ำที่มากขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีที่ไปครับและที่ที่เดียวที่มันจะไปได้ก็คือข้างหลังของรถทำให้น้ำที่ออกจากยาง wet เนี่ยพุ่งกระจายออกมาเหมือนสเปรย์ฉีดน้ำขนาดใหญ่บดบังวิสัยทัศน์ตอนแข่งรถไม่ต่างอะไรจากปัญหา ground effect เลยด้วยปัญหาทางวิสัยทัศน์ที่มากขนาดนี้จึงไม่แปลกใจที่ FIA เลือกที่จะเลื่อนการแข่งขันออกไปเพราะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวกระโดดกว่าเมื่อก่อนมาก แต่คงไม่มีใครอยากเห็นโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นกับจิลเวเนฟหรือแม้กระทั่งจูบิยองกี้เพราะเราก็ต้องอย่าลืมว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่อันตรายถึงชีวิต เรื่องที่น่ายินดีคือปัญหาเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะแก้ไขได้มากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการทดสอบบังโคลนบนรถ formula 1 หรือกฎปี 2026 ที่พยายามแก้ไขปัญหานี้ด้วยการลดขนาดของ diffuser ลง แต่ด้วยช่องโหว่ที่เปิดโอกาสให้วิศวกรสามารถพัฒนาแอโรไดนามิกได้มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าปัญหานี้น่าจะกลับมาอีกครั้ง เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการแก้ไขปัญหานี้ไม่สามารถมองในมุมมุมเดียวได้ วิสัยทัศน์ที่มองไม่เห็นจากการออกแบบรถที่ดีเกินไป ความอันตรายของฝนที่อาจจบชีวิตคนได้ หรือการออกแบบกฎให้ปลอดภัย แต่ก็ยังรักษาเสน่ห์ของการแข่งขันเอาไว้ และหวังว่าทั้งหมดนี้จะสามารถแก้ไขได้ และหวังว่าจะไม่มีชีวิตใดเสียไปเพราะความสนุกของคน ขอให้การแข่งขันยืนยาว และขอให้ปัญญายืนยง สวัสดีครับ